สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีสู่ผู้สู่คนด้วยจ้า Poona USA ค่ะ มาเจอกับปูนามื้อนี้ครับ สิพาพี่ๆน้องๆมาเฮ็ดอาหารค่ะมื้อนี้มาเฮ็ดอาหารนอกบ้าน เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับเมนูปลานะคะ ปลาอย่างเดียวไม่บ่พอเด้อพี่น้อง ต้องปลาร้าด้วยค่ะพี่น้อง มันก็เลยแบบกลิ่นเหม็น ฝรั่งนี่เหม็นค่ะ ก็เลยทำข้างในบ้านบ่ได้ก็เลยต้องมาเฮ็ดนอกบ้านนะคะ ก่อนอื่นสิไปเบิ่งเมนูปลากับปูนานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่เด้อค่ะก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Poona USA Channel ค่ะ เอาชีวิตในต่างแดนในอเมริกามาฝากพี่ฝากน้องกันค่ะ มาบ่อยากเว้าหลายยายห่างค่ะพี่น้อง มาเบิ่งเด้อจ้ามื้อนี้เมนูปลาปูนาสิพาพี่ๆน้องๆมาเฮ็ดอีหยังนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ส่วนประกอบของปลาวันนี้นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ เนื้อปลาค่ะพี่เพื่อนๆค่ะ เนื้อปลานี่คือเนื้อปลาดุกน้ำจืดในอเมริกาเด้อค่ะ ปลาดุกน้ำจืดค่ะมื้อนี้ปูนาจะเฮ็ดลาบปลาแบบคนอีสานแบบคนอุบลค่ะ ลาบปลาแบบอันเฒ่าพ่อเฒ่าแม่เพิ่นสอนสมัยเป็นเด็กน้อยพี่น้องเบิ่งเพิ่นมาว่าเพิ่นเฮ็ดลาบปลาแบบบ้านๆเฮ็ดแนวใดก็เลยสิมาพี่ๆน้องๆนะคะ มาเฮ็ดลาบปลากันปลาดุกนี่ก็สับไว้เรียบร้อยแล้วปกติแถวบ้านน่ะเพิ่นจะใส่ปลาสอยปลาที่ได้มาจากแม่น้ำมูลหรือว่าแม่น้ำซีเด้อจ้าพวกปลาสอยปลาอันขาวปลาอย่างนั้นที่เขาไปหว่านแหมาในยุอันจากอันแม่น้ำมูลนะคะเพราะว่าบ้านอยู่บ่ค่อยไกลจากแม่น้ำมูลเด้อค่ะนั่นล่ะก็เอามาลาบแต่ว่าอยู่อเมริกามันบ่มีปลาสอยปลาอันขาวเนาะหายากก็เลยเนี่ยได้ปลาดุกค่ะปลาดุกน้ำจืดในอเมริกานะคะมาบ่หลายพี่น้องแล้วกันขาดบ่ได้เลยค่ะนี่คือน้ำปลาร้าค่ะน้ำปลาร้านี่คือน้ำปลาแดกนี่ต้มไว้เรียบร้อยค่ะแต่ว่าต้องปล่อยให้เย็นนะคะแล้วก็น้ำปลานะคะแล้วก็ขาดบ่ได้คือข้าวคั่วโว้ยโว้ยเกือบตกค่ะแล้วก็อันบักพริกป่นนะคะพี่น้องมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งขั้นตอนว่าปูนาจะเฮ็ดจังไดแล้วพี่น้องแต่ว่าก่อนอื่น <coughs> จะมาเบิ่ง <coughs> ปูนาเฮ็ดลาบเดี๋ยวปูนาจะพาไปเก็บผักเมกก่อนจ้ะก่อนมันสิค่ำเนาะจ้ะเนาะ
เก็บผักเมกจ้ะผักเมกก็ปลูกไว้ข้างบ้านนี่แหละจ้ะผักเมกผักกระโดนน้ำผักกระโดนน้ำก็เก็บไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็นี่ผักเมกนี่บ่ต้องไปปลูกบ่ต้องไปเก็บไกลค่ะนี่อยู่ตรงนี้ค่ะผักเมกเด้อค่ะผักเมกผักกระโดนนี่ค่ะพี่น้องค่ะมาเก็บผักเมกไปกินกับลาบปลาจ้ะโอ้ยกินกับอันอูปลาซิวก็แซ่บเด้พี่น้องผักเมกนี่ผักเมกตัวนี้แซ่บจ้ะผักเมกมันสิมีแบบแซ่บบ่แบบบ่แซ่บเด้อค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าตัวนี้แซ่บจ้ะมันจะบ่ฝาดอ่ะเก็บไปเก็บไปเห็นบ่คะอยู่อเมริกาก็มีผักเมกกินด้วยจ้ะ นี่แฮงเด็ดแฮงป่งเลยจ้ะผักเม็กเนี่ย มา เฮาได้ผักเม็กแล้ว <coughs> นี่ได้ผักเม็กแล้วนี่ค่ะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเฮาก็สิไปลาบปลานะพี่น้องเนาะ สิพาพี่ๆน้องๆมาลาบปลาแบบอีสานกันจ้ะ บ่แม่นลาบปลาแบบอีสานดอก ลาบปลาแบบคนบ้านข่อยค่ะ คนเมืองอุบล คนอำเภอวารินจ้ะ ลาบปลาแบบเมืองอำเภอวารินนะคะ แต่ละคนอาจจะลาบบ่คือกันเด้อพี่น้อง มาเบิ่งนำกันค่ะ เนี่ยมาลาบอยู่ข้างนอกนี่แหละจ้ะ นี่ได้ผักเม็กแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมา สิพามาลาบปลานี่ ลาบปลาก็มีเนื้อปลานะคะ เราไม่มีปลาขาวปลาสร้อย เฮาก็ใส่ปลาดุกแทน น้ำปลาร้า แล้วก็พวกหอม ต้นหอม ใบสะระแหน่ แล้วก็ต้นหอม ไอ้หอมเขียว แล้วก็ไอ้ที่ขาดไม่ได้คือผักชีนะคะ ผักชีป้อมเฮาเนี่ย แล้วก็อันใบผักชี ผักชีอันหอมค่ะ มาเริ่มเฮ็ดกันเลย
ง่ายเด้พี่น้อง เฮ็ดง่ายอีหลีเด้ลาบปลาเนี่ย ข่อยจำได้สมัยข่อยเป็นเด็กน้อย เห็นแม่ เห็นอ้าย เห็นเอื้อยเพิ่นลาบให้กิน ก็เลย เอ้า ข้าวคั่วมันเหี่ย นี่ค่ะ ก็เลยจำ นี่ค่ะ จำมาเฮ็ดกินอยู่เมืองนอกเมืองนา เฮาก็เอามาเฮ็ดกินพี่น้องนี่ ปลาน้ำปลาร้านี่ ต้มไว้แล้วเย็นแล้วเด้อจ้านี่ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาคน คนให้ปลาเนื้อปลานี่เหนียวตุ้ยๆเด้อค่ะ เดี๋ยวปูนาจะคนก่อนนะคะ ปูนาจะใช้เวลาคนจนเนื้อปลานุ่มนะคะ มาดูกันค่ะ คนไปเรื่อยๆนะ คนอย่างนี้แล้วก็เติมน้ำปลาร้าไปเรื่อยค่ะ เติมนะคะ แล้วก็คนไปนะคะ เพื่อนๆค่ะ ลาบปลาแบบคนอุบลจ้ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่ปูนาเอาปลากับน้ำปลาร้ามาคน คน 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 คนเข้ากันจังซี่ค่ะ จนเนื้อปลาเหนียวแล้วค่ะ เหนียวตุ้ยๆเลยจ้า เนื้อปลา เห็นไหมจ้า เนื้อปลานี่จะเหนียวเด้ง และหลังจากนั้นนะจ้า ก็นำพริกป่นมาใส่ค่ะ ผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่หลายเด้อค่ะ ผู้ใดมักเผ็ดหน่อยก็ใส่หน่อยค่ะ แล้วแต่ความต้องการนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาคนต่อค่ะ ถ้าใส่เผ็ดมันจะแซ่บ ถ้าบ่ใส่เผ็ดมันจะบ่แซ่บค่ะ มันจะเป็นเจลเร็ว นี่ค่ะ ก็มาคนต่อนะคะ คนไป นี่เห็นบ่คะ โอ้ย พี่น้อง เหนียวตุ้ยๆ ก็เห็นบ่ค่ะ เหนียวตุ้ยๆ นะคะ ถ้าเป็นปลาสร้อย ปลาขาว ปลาอันแม่น้ำมูล พี่น้อง แฮงแซ่บเลยจ้ะ เนี่ย อันคนดนๆ ค่ะ ยิ่งคนดนยิ่งเหนียวค่ะ และหลังจากนั้นเขาก็มาใส่ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วนี่จะใส่ก็มากน้อยก็แล้วแต่เราชอบนะคะ แต่ปูนามักใส่ข้าวคั่วหลายๆ พี่น้อง แล้วหลังจากนั้นเราก็คนต่อ โอ้ย สิจามแล้วพี่น้องเด้อ ข่อยสิจามค่ะ คนเข้าไป โอ้ย กลิ่นหอมค่ะพี่น้อง กลิ่นหอม โอ้ย โอ้ย ขอจามเด้อแป๊บหนึ่ง ขอถามด้วยจ้ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะบางเนี่ยป้ายบางเนี่ยเหนียวตุ้ยตุ้ยค่ะเหนียวตุ้ยตุ้ยนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลาเข้าไปนะคะ ใส่น้ำปลาอันลาบนี่ต้องใส่น้ำปลาเยอะๆแต่พอใส่น้ำปลาเยอะมันสิบ่นัว คนคนค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นคนเข้าแล้วเราก็ ลองชิมหน่อยหนึ่งว่ามันรสชาติมันเป็นยังไง โอ้โห อร่อย ขอใส่น้ำปลานิดหนึ่ง อุ้ยอร่อย อร่อย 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 เพิ่มหน่อยหนึ่ง โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะ หลังจากนั้นปูนาก็จะใส่ผักค่ะ ใส่ผักตามลงไปค่ะ นี่ ใส่ตามลงไปเลยค่ะผักเนี่ย หลังจากนั้นเราก็จะคน ปิดหน่อยสิปิดฝาหน่อย มึงนะพี่น้องมันตะกินบ่พี่น้อง โอ้ยกลิ่นหอมค่ะ เห็นไหมคะ ลาบปลาค่ะ ลาบปลาแบบ คนอุบลคนวารินด้วยจ้ะ ลาบปลาแต่คนอาจจะบ่แต่ละคนอาจจะเผ็ดบ่คือกันเลยจ้ะ เห็นบ่ค่ะเพื่อนๆค่ะอุ้ยเป็นตะกินบ่พี่น้อง นี่เสร็จแล้วค่ะ ปกติสมัยก่อนนะคะ จะพากันกินดิบลาบปลาดิบกันค่ะ แต่ว่าปูนาบ่กล้ากินค่ะเพื่อนๆค่ะ ปูนาจะนำ ปลานะคะลาบปลานี่ไปขั่วพี่น้อง เพราะว่าไม่กล้ากินดิบ อายุมากขึ้นเราจะมากินดิบไม่ได้พยาธิเยอะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะเป็นตะกินบ่พี่น้องเนี่ยบางคนนี่เขากินดิบกันได้จ้ะนี่ จุ๋ยกับข้าวเหนียวจ้ะเบิ่งแน่เนี่ยเห็นบ่คะน่ากินไหมน่ากินไหม เนี่ยลาบปลาข่อยเด้อพี่น้อง โอเค เดี๋ยวจะนำไปทอดไอไปคั่วก่อน เพราะว่าไม่กล้ากินดิบนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ตุ้ยๆค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่ปูนา กวนคนให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ปูนาก็จะนำมาคั่วค่ะ ไม่กล้ากินดิบค่ะ อุ้ยกลิ่นหอมค่ะพี่น้อง กลิ่นหอมมากเลย อุ้ยแขนรั่วรั่วพี่น้อง มาเบิ่งเลยจ้ะ เห็นบ่คะ นั่นแหละพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องค่ะ มาเบิ่งใกล้ๆค่ะ โอ้ยกลิ่นหอมค่ะพี่น้อง บ่ต้องคั่วดนค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าคั่วดนเนี่ยปลามันสิสุกเกินไป มันจะไม่อร่อยนะคะ คั่วพอให้สุก ถ้าสุกมากมันจะไม่อร่อย อุ้ย กลิ่นหอมพี่น้อง มาดูสิ เห็นไหม เห็นไหม มันเริ่มแล้ว มันเริ่มจะอันนั้นแล้ว มันเริ่มจะสุกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวคั่วมากเนื้อปลามันจะสุกเกินแล้วมันจะไม่อร่อย มันจะไม่หวาน โอ้ย พี่น้อง กลิ่นหอมอีหลีเลยพี่น้อง โอ้ คุณน่ะ โอ้ย หอมค่ะ หอม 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 ไหนขอชิมหน่อยสิ พี่น้อง แซ่บคักจ้า หอมข้าวคั่ว แล้วเนื้อปลามันจะหวาน อร่อยมาก อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ อร่อยมาก โอ้โห อร่อยจริงๆ อ่ะ คนหน่อยสิ คนหน่อยหนึ่ง มันจะได้ทั่วๆ นะคะ พอแล้วล่ะ ไม่ต้องคั่วนาน คั่วนานในเนื้อปลาเขาจะสุก โอ้โห ดูสิ โอเค ได้แล้วค่ะ ได้แล้ว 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 โอเค เราก็จะปิดไฟนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ลาบปลาแบบคนอุบลจ้า เบิ่งในพี่น้อง ในหน้าตานะคะ ลาบนะคะ ลาบปลาดุกค่ะ ถ้าใครกินดิบก็กินได้นะ แต่ปูนาบ่กินเด้อพี่น้อง ปูนาย้านเป็นพยาธิ โอเคค่ะ เดี๋ยวหลังจากนั้นปูนาจะมาตักเสิร์ฟ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลาบปลาค่ะ ลาบปลาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ แล้วก็ลาบปลาฮ้อนๆ แล้วก็สิมีผักสะเดา ผักหวานลวก ผักตำลึงลวก แล้วก็มียอดกระถิน มีบักเขือ มีบักถั่ว มีผักกระโดนน้ำ มีผักเม็ก โอ้ย พี่น้องมากินนำกันเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจเด้อค่ะ เอาชีวิตความเป็นอยู่ในอเมริกามาฝากพี่ๆ น้องๆ ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ได้เวลากินอาหารแล้วจ้า สวัสดีจ้า